สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงเหล็กและโครงสร้างเหล็กกับทะเลแล้ว คุณหลายคนคงคิดว่าเหล็กมีอันตรายมากในการใช้กับโครงสร้างทางทะเลใช่ไหมครับ เพราะคุณคิดถึงสนิมใช่ไหม คุณรู้หรือไม่ว่า เหล็กเป็นโครงสร้างที่เราใช้กันมามากมายในทะเล อย่างเช่น เรือดำน้ำเอ่ยหรือไม่แม้กระทั่งแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลที่มีพายุเข้ามามากมาย วันนี้เราจะมานำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเหล็ก และสนิม หรือเหล็กกับโครงสร้างทางทะเลที่เป็นสิ่งที่คุณควรรู้มาให้รับรู้รับฟังกันนะครับ วันนี้รายการ Srang Baan หนึ่งศูนย์หนึ่ง อี พี ที่สี่แล้วครับ เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง โครงสร้างเหล็ก โครงสร้างเหล็กกับทะเล เป็นเรื่องราว ห้า เรื่องราวดีๆ ที่คุณควรรู้กับโครงสร้างเหล็กกับทะเลนะครับ ก่อนอื่นต้องขอให้ท่านผู้ชมและคุณคุณทั้งหลาย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Srang Baan หนึ่งศูนย์หนึ่งด้วยนะครับ อันดับที่หนึ่ง โครงสร้างเหล็กกับความรวดเร็วในการก่อสร้าง คุณรู้หรือไม่ครับว่าโครงสร้างเหล็กเป็นโครงสร้างที่ใช้ความรวดเร็วมากในการก่อสร้าง เพราะเนื่องจากโครงสร้างเหล็กเป็นรูปแบบการเอาเหล็กมาต่อกัน เชื่อมต่อกัน แล้วเกิดเป็นโครงสร้าง โดยไม่ต้องรอให้เหล็กเซตตัวหรือปูนเซตตัว อย่างเช่นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่เหมาะกับการต้องการความเร็ว อย่างเช่นโครงสร้างริมทะเลหลายที่ที่ต้องใช้ความเร็วในการก่อสร้าง ทั้งในเชิงธุรกิจ ความรวดเร็ว อย่างเช่นน้ำขึ้นน้ำลง ที่มีระยะเวลาในการก่อสร้างน้อยมากครับ อันดับที่สอง โครงสร้างเหล็กเป็นโครงสร้างที่ง่ายต่อในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก คุณรู้หรือไม่ครับว่าโครงสร้างเหล็กเป็นโครงสร้างที่ง่ายมากในการที่นำไปก่อสร้างในพื้นที่ที่คุณยากต่อการเข้าถึง นั่นก็หมายความว่าโครงสร้างเหล็กเป็นโครงสร้างที่ง่ายมากในการขนส่งนั่นเองครับ ถ้าเปรียบเทียบกับโครงสร้างชนิดอื่น อย่างเช่น โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่คุณต้องนำทราย หิน ปูน หรือเหล็กเส้น เข้าไปเพื่อผสมเป็นคานหนึ่งตัว และโครงสร้างเหล็กเป็นโครงสร้างที่คุณมูฟแค่เหล็ก I-beam H-beam เข้าไปทำเป็นเสาเป็นคาน โดยที่ไม่ต้องรอเวลาเซตตัว เหล็กหนึ่งเส้นก็สามารถสร้างอาคารได้แล้วครับ ดังนั้นโครงสร้างเหล็กจึงเป็นโครงสร้างที่ง่ายในการก่อสร้างตั้งแต่บนดอย กลางทะเล ในทะเล หรือแม้กระทั่งใต้ทะเลครับ อันดับที่สามนะครับ โครงสร้างเหล็กเป็นโครงสร้างที่เหมาะกับการดีไซน์หรือการก่อสร้างอาคารรูปแบบใหม่ครับ คุณรู้หรือไม่ครับว่าโครงสร้างเหล็กเป็นโครงสร้างที่มีข้อจำกัดน้อยในการก่อสร้าง ทำให้โครงสร้างเหล็กเป็นโครงสร้างที่สามารถดีไซน์ได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่การโค้งสูงเกินพิกัด คันหน้าหน้าตัดคานที่เล็ก ดังนั้นโครงสร้างเหล็กจึงเป็นโครงสร้างที่เหมาะสมมากในการต้องการการดีไซน์ อย่างเช่นพวกรีสอร์ท ตามทะเลบนดอย ดังนั้นโครงสร้างเหล็กจึงเป็นโครงสร้างที่น่าสนใจมากสำหรับการก่อสร้างทางทะเลด้วยครับ อันดับที่สี่นะครับ โครงสร้างเหล็ก กับงานก่อสร้างริมทะเลและในทะเล คุณรู้หรือไม่ครับว่า โครงสร้างเหล็กเป็นโครงสร้างที่สามารถก่อสร้างในทะเลริมทะเลได้ดีมากเลยทีเดียว แต่ทุกคนคงคิดสิว่า โครงสร้างเหล็กเป็นสิ่งที่สามารถเกิดสนิมได้ ดังนั้นเราต้องแก้ปัญหาไม่ให้เกิดสนิมครับ คุณรู้หรือไม่ครับว่าสนิมเกิดจากอะไร สนิมเกิดจากโครงสร้างเหล็กพบเจอกับอากาศและก็น้ำ ดังนั้นจะเกิดปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดสนิม วิธีแก้ปัญหาก็ไม่ยากเลยครับ คุณก็แค่ป้องกันไม่ให้เหล็กเจอกับน้ำและอากาศ ก็คือการทาสิ่งบางสิ่งบางอย่าง สารเคมีเคลือบเหล็กเอาไว้ นั่นก็คือทาสีกันสนิม ทาสีน้ำมัน แค่นี้โครงสร้างเหล็กก็สามารถอยู่ในทะเลได้แล้วครับ ซึ่งคุณก็จะเห็นรูปแบบงานก่อสร้างอย่างเช่นสะพานข้ามแม่น้ำ สะพานข้ามทะเล รวมไปถึงเรือดำน้ำ หรือไม่รีสอร์ทกลางมัลดีฟที่เป็นระบบโครงสร้างเหล็ก และหรือฐานขุดเจาะน้ำมันก็เป็นโครงสร้างเหล็กที่อยู่กลางทะเลลึกมากด้วยเลยทีเดียวครับ อันดับที่ห้านะครับ โครงสร้างเหล็ก กับเหล็กกาวาไนท์ครับ คุณรู้หรือไม่ครับว่า เหล็กกาวาไนท์เป็นเหล็กที่สามารถสร้างในทะเลได้ดีที่สุดเลยทีเดียวครับ เหล็กกาวาไนท์เป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีหนึ่งที่เหล็กที่ผลิตจากโรงงานมีการเคลือบสารกาวาไนท์หรือสังกะสีรอบเหล็กขึ้นมาเพื่อป้องกันการเกิดสนิม แทนที่คุณต้องเอาเหล็กมาทาสีกันสนิมหรือสีน้ำมันนั่นเองครับ การที่มีสีกาวาไนท์หรือเหล็กกาวาไนท์ขึ้นมาเนี่ยครับ ทำให้คุณประหยัดเวลาในการก่อสร้างที่ต้องทาสีกันสนิม ทาสีเคลือบ รวมถึงการใช้เวลาก่อสร้างที่น้อยลง ระบบระบบก่อสร้างก็ง่ายขึ้น ดังนั้นเหล็กกาวาไนท์เป็นเหล็กที่ตอบสนองรูปแบบการก่อสร้างริมทะเลและในทะเลทีเดียวครับ จากรูปแบบการก่อสร้างสมัยใหม่ และคุณภาพหรือข้อดีมากมายของเหล็กสมัยใหม่ ดังนั้นโครงสร้างเหล็กเป็นรูปแบบโครงสร้างที่น่าสนใจมากสำหรับงานก่อสร้างในยุคนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันอยู่ที่คุณจะเลือกใช้หรือไม่เลือกใช้ เพราะทุกอย่าง มันต้องแลกกันตั้งแต่การราคาก่อสร้างหรือความเหมาะสม ในการใช้งานแต่ละที่ โครงสร้างทุกโครงสร้างมีประโยชน์เสมอ ตั้งแต่ข้อจำกัดของคุณว่าคุณต้องการความเร็ว หรือคุณต้องการความแข็งแรง หรือคุณต้องการประหยัดงบ ดังนั้นการเลือกใช้เหล็กหรือไม่เลือกใช้เหล็กขึ้นอยู่กับรูปแบบและความต้องการของคุณเจ้าของบ้านครับ